สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พลอย เฌอมาลย์สุดอาลัยโพสต์เศร้าถึงเจศุภกาญจน์ คนบันเทิงร่วมอาลัยการจากไปอย่างกระทันหันของเจศุภกาญจน์ หนึ่งในนั้นคือพลอย เฌอมาลย์ที่ได้โพสต์ภาพถ่ายร่วมกับเจพร้อมเขียนข้อความว่า You will be always my memories and I will always treasure the memory that I create with you my dear friend. This is too soon. Rest in peace. ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าคุณจะเป็นความทรงจำของฉันเสมอและฉันจะเก็บความทรงจำที่ฉันได้สร้างร่วมกับคุณเอาไว้ เพื่อนรักของฉันมันเร็วเกินไปหลับให้สบาย อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้อีกครั้งด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ